ก็ มันมีความสำคัญมากค่ะ กับอย่างสื่อมวลชนกับเหตุการณ์ที่ทางการเมืองอ่ะ เรามีความสำคัญมากจริงๆในทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ถ้าเมื่อใดสื่อมวลชนหลับไหล นะไม่ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ บางครั้งมันก็ทำอาจจะทำให้เกิด เหตุการณ์นะคะ ที่ เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ เหมือนเหมือนในอดีตนะคะ พี่มองว่า เอ่อ ตอนสมัยช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองในยุคก่อนนี้นะคะ แม้ว่ามันไม่ได้อยู่ในยุคโซเชียลมีเดียหรือ ในยุคที่มันแบบ มีข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายในปัจจุบัน สื่อก็ทำหน้าที่ในบริบทของตัวเองอะได้ อ่า ได้ ได้ตามสถานการณ์นั้นนะคะ แต่ว่า
นะ
สื่อเองก็มักจะถูกคุกคุกคามนะคะ ละเมิดสิทธิเสรีภาพ อยู่มากนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะแม้กระทั่งในปัจจุบันที่อยู่ในยุคของ
ครับ
เรียกว่าเสรีภาพมากยิ่งขึ้นก็ตาม เราเองยังต้องถูกคุกคามนะคะ เอ่อ แล้วก็จำกัดสิทธิเสรีภาพในทางกฎหมายอยู่มาก นะ อย่างที่เราเห็นเรื่องการชุมนุม
ครับ
การทำข่าวชุมนุมในช่วงที่ผ่านมา ตอนปีที่แล้วนะ พี่เพิ่งก่อตั้ง Reporter มาใหม่ๆ เราก็ถูก เอ่อ เรียกว่าเกือบจะ ต้องปิด ไอ้เรื่องของ user internet นะคะ ด้วยคำสั่งของพรกฉุกเฉินใช่ไหมคะ เราต่อสู้
ครับ
เอ่อ มี เอ่อ การยื่น เอ่อ ทาง Voice ที วี ยื่นฟ้องต่อศาล นะ ก็เลยได้ความคุ้มครองไปถึงอีก ห้า เพจที่ถูกดำเนินการตามพรกฉุกเฉินด้วยนะ ซึ่งมี The Reporter The Standard ประชาไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ Free Youth นะ ซึ่งศาล นะคะ ก็ให้ความคุ้มครองบอกว่าการทำหน้าที่สื่อมวลชนเนี่ยมันก็เป็นการ เอ่อ ทำหน้าที่ตามสิทธิเสรีภาพของประชาชนและรัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครองของการทำหน้าที่สื่ออยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทาง ปฏิบัตินะคะ แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะคุ้มครองการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนและสิทธิเสรีภาพประชาชน แต่พวกที่ผ่านมาเราก็เจอการข่มขู่การถูกคุกคามเนี่ยเยอะมากนะแม้กระทั่งการออกพรกฉบับที่
ครับ
ยี่สิบเก้า ที่เราไปยื่นฟ้องกันนะนะคะ จน ได้รับชัยชนะกันมาจนทำให้รัฐบาลยกเลิกคำสั่งที่ ยี่สิบเก้าไปเรื่องของการทำให้เกิดความหวาดกลัวต่างๆ
อืม นะ
แต่ว่าเราก็ยังเจออย่างเช่นอ่ะการไปทำข่าวในที่ชุมนุมใช่ไหมคะ
นะ
ต้องมีบัตรที่ออกโดยกรมประชาห้ามสื่อทำงานในช่วง หลังเคอร์ฟิวแม้จะอนุญาตบ้างแต่บางทีก็มีการข่มขู่คุกคามต่างๆเกิดขึ้นมาก